เสียงยังกังวานเหมือนเดิมนะครับ เสียงคนร้องนี่ชัดมากครับ เบรกนี่ลึกมาก สวัสดีครับคุณเจ โอ้โหครับผม
สวัสดีครับ <laughs>
ว่างๆจะได้เข้ามาร้านนี้
รุ่นนี้เน้นสมจริงเลยครับเน้นสมจริง
ครับผม โหของเพียบเลยนะครับ
ครับ
แล้วถ้าไม่มีล่ะคะ
มีอะไรอัปเดตใหม่มั้งครับเนี่ย
ลูกค้าขนไปตอนนี้จะมีรุ่น104รุ่นใหม่
104รุ่นใหม่
มันมาพร้อมกับความสมจริงและก็ความนุ่มหวานนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมี109ของรถยนต์นะครับตอง9ก็มีรุ่นใหม่มาแต่ก่อนหน้านี้เป็น109ตอนนี้เป็นตอง9
ครับ
พอเราดูอยู่กับรถในลำโพงอยู่กับเรา มันลำโพงมันต้องหวานนุ่มจริงๆต้องได้หวานมาด้วยครับนุ่มยังไม่พอตอนนี้
อ๋อใช่ ครับ โอ้แต่เสียงร้านนี้ฟังเท่าไหร่ก็ไม่ผิดหวังครับ
เดิมทีมันจะมีตู้อยู่เยอะเมื่อวาน2 วันนั้นลูกค้าขนได้หมดแล้วฮะ
ออกไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่กำลังจะมาใหม่ยังมากำลังจะขึ้นมาจากโรงงาน
ครับโอ้โห
ถ้าดูโล่งไปนิดนึง
เนี่ยโล่ง
ใช่ครับจะมี power 600 วัตต์ตัวใหม่ที่จะกำลังจะมาเนี่ยครับ
โล่งแต่ ครับ
แล้วก็มีตอง9ปีตอง9ของบ้านตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็จะมี102ตัวใหม่102นี่ทีเด็ดเลยฮะตอนนี้ทำเอฟเฟกต์ได้สมจริง
102 ครับผม
ที่ฟังอยู่ตอนนี้คือ15 ปีแล้วฮะ
ครับ
รุ่นเก่าของลูกค้ามาซ่อม แต่ตัวใหม่กำลังจะมาเนี่ยมันจะสมจริงกว่านี้นุ่มกว่าตัวนี้ฮะ
จะนุ่มกว่านี้ไหมครับโอ้โหแล้วผมมีตัวเก่าแล้วผมมีตัวเก่าอย่างนี้ไม่ร้องไห้แย่ครับ
นุ่มกว่านี้ฮะ ตอนนั้นได้เขียนแบบมา บางตัวเก่าบางตัวถ้ามันไม่เก่ามากก็เอามาโม
เอามาโมได้ใช่ไหมครับ
อัปเดตได้ครับใช่ครับ
มีโมได้อีก
โมได้อีกครับแต่ถ้าบางรุ่นที่มันเก่ามากๆเลยเนี่ยก็อย่าไปโมเลยมันไม่คุ้มซื้อตัวใหม่ก็
อ๋อซื้อตัวใหม่ดีกว่าสดกว่า
ตอนนี้ก็แรงประคองราคาอยู่เพราะว่าเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ช่วยๆกันอยากให้ลูกค้าได้เล่นทั่วถึงนะฮะ
อ๋อครับผมช่วยกัน
โดยที่เอาไม่เอากำไรอะไรมากมาย
ครับ
อยากให้ได้ใช้ของดีๆกัน
แต่เสียงนี่
แต่อันนี้คือจากไขสมองล้วนๆเลยครับไม่มีของจีนไม่มีเมืองนอกอะไรมาปะปน
อันนี้ทำเองหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช้ความ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเจ้าของร้านมา
นี่พี่ชายมาเยือน
โอ้
เองเว้ย
เลย
โห
เจ้าของร้านมาเองเว้ย
<laughs> นานๆได้เจอที
นานๆเจอแต่ได้อยู่บ่อยให้อยู่ทุกวันแล้วครับจะมาบ่อยพี่ครับ
ครับผม นี่ที่ร้านนี่ทำเองเลยครับ
ใช่ครับที่นี่คิดเองตู้ลำโพงอะไรที่ออกแบบจากโรงงานเราเองหมดเลยฮะ
คิดเองหมดเลยวาง อ
ไม่ได้ไปื
ม
เอามาก๊อปปี้หรือจากโรงงานไหนมาที่นี่เนี่ยใจเดียว
อืมอันนี้
ครับ
ฟังในบ้าน
เพราะส่วนมากจะดังลั่นฮะดังลั่นที่ไหนก็ได้แต่ถ้าดังเพราะเนี่ยจะต้อง
เมื่อ <laughs>
พิจารณาจากหูเราเนี่ยแหละ
ครับเมื่อกี้ผมเดินมาแต่ไกลได้ยินเสียงร้องมาแต่ไกลร้านนี้แน่นอนละไม่มีร้านไหน
เพราะหู อย่างส่วนมากก็จะบอกว่าขาดคุณภาพนะครับขาดคุณภาพเพราะว่า
อืมใช่
ลูกค้าจะเสียตังค์สักบาทเนี่ยมันต้องได้ดีเลยฮะบางที
ครับ
2,000 3,000 เนี่ยไม่ใช่เงินแบบไม่น้อยสำหรับบางคน
ครับ
มันเยอะตอนนี้คือเวลาเราขายแล้วเนี่ย
อืม
สิ่งที่เรามีความสุขที่สุดก็คือลูกค้าซื้อไปแล้วใช้คำว่าสุดยอดและดี
ครับ
อันนี้ ขอบยางเดียวเลย นี่มันเม็ดใหญ่เลย นี่เราปรับให้ตึงก็ได้ฮะปรับให้ตึง เปลี่ยนลูกเบสสามารถเปลี่ยนในตัวเดียวเลยเนื่องจากว่ารุ่นใหม่เนี่ยสามารถปรับโฟกัสได้เลยว่าเบสจะลึกจะนุ่มแข็ง เนี่ยมันตึงเลย แต่ที่เขาไม่ใช้แบบนี้กันต้องการนุ่ม
นี่มาถึงพัทยา3 เที่ยวเครื่องพัง เครื่องไป30,000
ปรับง่ายๆให้นุ่มให้ลึกได้ที่ตัวเรา ไม่ต้องไปหาซื้อดอกแพงไม่ต้องไปถอดยางไม่หมดยุคแล้วพยายามออกแบบฟรีมา ให้มันทำตรงนี้ให้ได้ เพชรก็ไม่ต้องใส่ครับ จากตัวนี้เป็นเขาเรียกไอ้นี่คือรถครับเขารู้ว่าไปเลย แล้วก็มีเอฟเฟกต์เข้ามาอีกตัวหนึ่งเพื่อให้สมจริงเขาเล่นสดๆอยู่ ปรับก็ง่ายครับปรับไม่ยาก แล้วก็เอามาต่อนี่เลย
เขาอุ่นทำตัวนั้นต้องเบา
เอาสายไอ้น่ะสายที่ต่อลำโพงมาต่อ
กี่วัตต์ครับตัวนี้
ไม่ใช่นั้นดิต้องมาเส้นใหม่มา
คุณเจกี่วัตต์ครับตัวนี้
30 วัตต์ครับร้านอมรของจีนนะฮะ
ของจีน
ไม่ได้หมายความว่าตัวนี้ดีแนะนำให้ไปซื้อไม่ใช่แต่ผมดูว่าแอมกระจอกธรรมดา แค่30 วัตต์ยังขับใช้ฟรีที่นี่
จะให้เสียงแบบ
30 วัตต์จะเอา60เพราะ buffer ตัวนี้7 โวลต์รุ่นใหม่
ใส่เครื่อง ญี่ปุ่นมาขอซื้อ2.5 ล้านนะ
นั่นน่ะสิ
เนี่ยดูให้เห็นไส้เลยนะครับ
ใช่ครับเห็นไส้ต้องแบบนี้ครับ
ได้ยังไงเนี่ย
จะได้รู้ว่ามัน
สามโฟงต่อแล้ว
ยังไม่ได้เสียบเพราะว่าตีกล่อง
ก่อนถอดปลั๊กที่หน่อย ไม่ได้เสียบเข้า นี่คือ30 วัตต์ของอมรที่ของจีนนะฮะไส้ของจีนจะต้องไม่มีการโมซีไม่ต้องเดิมๆนะฮะ
สภาพนี่เหมือน
ดี
เก่าเก็บมานาน
น้ำเสียงที่ได้
รักจนหมด
นี่30 วัตต์
ใจที่มี ไม่มีปิดบัง
เดี๋ยวมันไม่ต่างเลยน้ำเสียง
ถาม ว่าเคย
อันนี้มินิคอปโป้ลูกค้ามาซ่อมแล้วก็ไม่มีอะไรก็เลยก็ทิ้งก็ถอดเข้าไปก็มาใส่ลองให้ดูแค่นั้นอะไรก็ได้ครับง่ายๆ
กี่หน กัน อยากรู้ไหม ว่ารักเธอเท่าไร
ไม่ใช่30 วัตต์อะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมฮะ
รักจนหมด ลมหายใจ ได้เพียงเท่านั้น
มัน ดันสี่ตัวนี้ได้เฉย
ต่อจากเธอ จะไม่รักคนอย่างฉัน ก็ไม่สน
แต่ในก่อนที่
ใจ เหมือนไม่มีคุณ
นี่ครับ power amp รุ่นแรกๆครับ ผมคิดว่าเอาร้านอื่นมาซ่อมที่ไหนได้ผมตามไม่ถึงเอง
เขาไม่น่าสนใจ
อันนี้รุ่นเก่าครับเดี๋ยวดูรุ่นใหม่ครับ
โดนเหวี่ยงทิ้งไป
นี่นะครับรุ่นใหม่หน้าตารุ่นใหม่ฮะ
รักษาเท่าไรก็เหมือน
นี่คือการเล่นสดเสียงก็ต้องสด น่าจะมีนะ
โอเคครับเดี๋ยวผมขอบคุณมากครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวกลับก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตมาใหม่เดี๋ยวผมมาเก็บวิดีโอใหม่เนาะ
ได้ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ ได้ครับได้ครับแล้วเดี๋ยวเบอร์โทรตอนนั้นไลน์ยังไม่มีกันมั้งมียัง
อ๋อมีครับผมเก็บเบอร์โทรไว้แล้วครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ในคลิปให้นะครับเดี๋ยว
มีไว้นะครับได้ครับ โอเคครับโอเคครับ
มีอัปเดตใหม่ๆ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
เสียงสุดยอดมากครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับครับ